Don't get me wrong. If I'm looking kind of dazzled, I see neon light whenever you walk by.
สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการ THE TAXI 1คำถามล้านความคิด รายการที่จะนำคุณมาพบกับหลากหลายมุมมอง หลายประเด็นของผู้คนในสังคม ผ่านเรื่องเล่าของคนขับรถแท็กซี่ ที่ผ่านมาเรื่องราวในสังคมไทยกับความเชื่อ โดยเฉพาะศาสตร์ของการทำนาย การมองเห็นอนาคต และอย่างรู้ฟ้าดิน ดูจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาตั้งแต่ครั้งโบราณกาล THE TAXI ในวันนี้เราก็เลยหยิบยกเอาเรื่องราวของการทำนายกับความเชื่อของคนไทย มาดูกันว่าจะมีอิทธิพลต่อกันมากน้อยแค่ไหน โดยวันนี้เราได้รับเกียรติจากพลขับรับเชิญหญิงคนที่สองของรายการ อย่างคุณท็อปดารณีนุชโพธิปิติ มาขันอาสาค้นหาคำตอบให้เราฟังกันครับ
สวัสดีค่ะแหมนี่เป็นพลขับหญิงนะคะ คนที่สองนี่คือรายการ THE TAXI นะคะ ตื่นเต้นจังเลยแต่งชุดเหมือนเป็นโชเฟอร์ แต่ว่าไม่ใช่เป็นการถ่ายทำละคร เราจะได้สวมบทบาทชีวิตของ คนขับรถแท็กซี่จริง ๆนะคะ อยากจะรู้ว่าผู้โดยสารของเราเนี่ยนะคะ แต่ละคนที่ขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะมาด้วยเรื่องเดียวกัน แต่วิธีคิดของเขาหรือว่าทัศนคติของเขาคงจะต่างกันน่าสนใจ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแต่ละคนจะเป็นยังไง วันนี้คุยเรื่องดวง เรื่องเกี่ยวกับ ความเชื่อเรื่องหมอดู อุ๊ยที่นี่มีศาลด้วย ไหว้ซะหน่อย ไหว้แล้วนะคะเป็นสิริมงคลเป็นปกติเวลาไปถ่ายละครก่อนเข้าฉากก็จะไหว้นะคะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าเราได้ตั้งสตินะคะแล้วก็ทำสมาธิกับสิ่งที่เราจะทำโอ้ยวันนี้ตื่นเต้นค่ะรถจริงๆด้วยขับเองจริงๆแล้วไม่มีตากล้องด้วยแปลกมีแต่กล้องมีตัวดิฉันมีอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ผู้โดยสารจริงๆที่จะเจอนะคะ ไปเจอพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเชิญเลยค่ะ
คุณท็อปก็ตระเวนมองหาผู้โดยสารคนใหม่ต่อไป ออกจากที่หมายได้ไม่ถึง 200 เมตร ก็มีผู้โดยสารคนใหม่โบกขึ้นรถซะแล้วครับ
เปิดประตูหลังลูก
คนที่สองนะคะเป็นอาจารย์บารมีค่ะก็รับท่านจากโลตัสเลียบทางด่วนไป ที่ท็อป เกษตร
ครับ
กินนมด้วย
ถึงที่บอกหน่อยนะครับผมตาบอดนะครับ
อ๋อได้ค่ะ มากับลูกชายเหรอคะ
มากับลูกชายครับผม
เดี๋ยวนะคะ โอเค ค่ะ ลูกชายกี่ขวบอะคะเนี่ย 5 ขวบ
5 ขวบแล้วครับ
วันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอลูก
ก็วันนี้พอดีไม่ค่อยสบายก็เลยมากับพ่อก่อนครับพอดีจะไปซื้อของหน่อยครับ
อ๋อ มีกี่คนนะคะ
คนเดียวครับผม
ลูกชายคนเดียวเลย
ครับ
สิ่งที่เราศรัทธาก็คือว่าการที่ชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนจากคนปกติเป็นคนตาบอดนั่นก็เป็นจุดหนึ่งที่เราลองนึกดิแค่เราเดินปิดตาเนี่ยนะคะวันหนึ่งคุณลองทำให้ได้อะมันก็โอ้โหแย่ขนาดเอานะไม่ต้องไปไหนนะอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมอะอยู่ในบ้านเราเรายังแทบแย่เลยใช่ไหมคะ
ตอนนั้นก็ชีวิตก็หนัก คือหมดตัวแล้วก็เหลือชีวิตลูกรอดมาขวบ8 เดือนแล้วตัวเองก็มองเห็นได้ 60% ก็
แต่ฟังน้ำเสียงแล้วดูคุณเข้มแข็งมากเลยนะคะแบบพูดถึงสิ่งที่ผ่านมา
ผมได้จากวิชาที่ฝึกมาก็คือโหราศาสตร์
อ๋อเป็น
คือชีวิตผกผันเข้ามาสู่เส้นทางตรงนี้แล้วก็ใช้วิธีการเบี่ยงดวงคือเทคนิคของผมคือการเบี่ยงดวง
แหมแค่เป็นหมอดูตาบอดก็น่าสนใจอยู่แล้วนี่ยังมีกลเม็ดการเบี่ยงดวงอีกมันเป็นยังไงไหนลองช่วยขยายความให้ฟังทีสิครับ
ใช้คำว่าเบี่ยงเลยเหรออาจารย์เบี่ยงดวง
สมมุติว่าดวงเราจะวิ่งไปข้างหน้าแล้วเราเจอหลุมอยู่ข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่รู้อะไรล่วงหน้าเราวิ่งไปเต็มที่เราตกหลุม
ก็ซัดหลุมไปเลย
แต่การเบี่ยงดวงคือการทำบุญและการดูหมอนี่คือให้มันไซส์โค้งเบี่ยงมันไปได้
อ๋อ
คุณกำลังอยู่ในรายการ THE TAXI หนึ่งคำถามล้านความคิดเมื่อช่วงที่แล้วเราได้รับสองพ่อลูกผู้ใช้วิชาหมอดูสร้างตัวเองจนประสบความสำเร็จได้แต่ก่อนหน้านั้นชีวิตที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมของเขาดูจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่เขาทำยังไงถึงผ่านวิกฤตของชีวิตช่วงนั้นมาได้ต้องไปฟังจากปากคุณหมอบารมีกันเองดีกว่าครับ
อาจารย์ขาอย่างนี้หนูขออนุญาตถามอาจารย์บ้างว่า อาจารย์ ตอนที่อาจารย์ไม่หนูมันคือเวลาเรา อาจารย์ตาดีๆเนี่ยนะเวลาเราจนแต้มมันแบบมันสิ้นหนทางมันหันไปทางไหนไม่รู้นึกไม่ออกเลยอาจารย์เริ่มตั้งต้นตั้งสติกับตัวเองหรือว่ามาเริ่มแบบว่ายืนได้ด้วยตัวเองเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าใช้วิชาหมอดูเนี่ย
ครับ
มันเริ่มต้นยังไงอะคะ
ตอนนั้นชีวิตที่เจอปัญหาชีวิตอย่างหนักเนี่ยก็เหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปคือหมดทางสู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นจะไปนั่งอยู่ตามพระประธานในโบสถ์บ่อยๆเช่น
ค่ะ
วัดกัลยาที่สะพานพุทธแล้วก็หลวงพ่อบวชน้อยที่ศิริราชครับ
อืม เอาลูกไปด้วยใช่ไหมคะ
เอาลูกไปนอนตักกินนมแล้วก็นั่งจ้องพระประธานแล้วก็นั่งมองท่าน
อืม
คือมองจนพอใจแล้วก็กลับ
จุดเนี้ยที่ทำให้ท่านหันมารู้สึกว่าสนใจว่าเมื่อยามทุกข์อะไรเงี้ยนะคะสนใจในเรื่องของการ ก็จริงๆอะนะมันผกผันอย่างเงี้ยดูดวงชะตาท่านก็เลยมาศึกษาด้วยใช้การดูแบบจิตสัมผัส
เขาเรียกกันว่าจิตสัมผัสดวงครับ
อืม
คือมันจะต้อง มีดวงแล้วก็เราใช้จิตยิงเข้าไป
เหมือนกันไหมคะอาจารย์ว่าหมอดูนี่เหมือนนักจิตวิทยาอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ คนที่ดูกับผมเนี่ยสิ่งที่ลูกค้าจะได้นี่คือหนึ่ง ผมจะชี้ว่าทางออกอยู่ทางนั้นทางนี้ทางนั้นและสองคือผมจะให้กำลังใจกับเขาว่า
ค่ะ
คุณ สิ่งที่คุณหมดตอนนี้คือคุณหมดกำลังใจนะ
ใช่ใช่
แล้วคุณดำเนินชีวิตผิดพลาดมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมาเจอผมวันนี้คือคุณจะได้กำลังใจจากผมว่าทางออกของคุณคือตรงไหนแล้วคุณไปตามทางตรงนั้นแล้วกำลังใจนี้คือถ้าลูกค้าเสียใจมากๆก็ต้องบอกว่าผมตาบอดผมยังเอาชีวิตรอดมาจนกระทั่งมีบ้านมีออฟฟิศไม่เคยเป็นหนี้ธนาคารแล้วตัวคุณน่ะคุณตาดีมีอาการครบ32ทำไมไม่สู้ชีวิต
อืม ค่ะค่ะ
เมื่อช่วงที่แล้วหมอดูบารมีกำลังจะใช้จิตสัมผัสของตัวเองทำนายครอบครัวของคุณท็อปผ่านบ้านเลขที่จะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายกลับไปฟังคำตอบคำทำนายจากคุณหมอตาบอดท่านนี้กันดีกว่าครับ
834/1นะฮะ
/1ก็หลังนี้อยู่แล้วระวังมีปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันครับ
แต่จะแก้ไขกันยังไงต้องมารอฟังคำตอบกันในสัปดาห์หน้าซะแล้วครับ